ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 12 เมษายน วันนี้ครับภาพรวมของโลกมีการระบาดลดลงนะครับ จาก 700,000 เป็น 600,000 คนต่อวันนะครับ แต่ 600,000 ยังคงเป็นระดับสูงอยู่นะครับ ประเทศที่มีการระบาดมากคือ อินเดีย ตุรกี สหรัฐ และบราซิลครับ สหรัฐอเมริกาครับวันนี้นะครับผู้ติดเชื้อลดลงครับ ใน 1 วันมี 40,000 คนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการระบาดนี้ลดลงต่ำกว่า 50,000 การตายลดลงครับเป็นแค่ 200 คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้สหรัฐอเมริกาดีขึ้นครับ แต่ต้องติดตามต่อนะครับ บราซิลครับ จากการระบาดเดิมสูงวันนี้ลดลงมาครับเหลือระดับ 30,000 คนเท่านั้นนะครับ ส่วนอินเดียครับ การระบาดกลับเพิ่มขึ้นเป็น 160,000 คน ก็เป็นนิวไฮอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ มากที่สุดในโลกด้วยครับ ในยุโรปครับ ยุโรปตะวันตกนะครับ หลังจากล็อกดาวน์ในช่วงคริสต์มาสดีขึ้น วันนี้ฝรั่งเศสลดลงครับ เหลือจาก 40,000 เป็น 30,000 เท่านั้นนะครับ เยอรมนีครับลดลงอีกครับ เหลือเป็นระดับ 10,000 คนต่อวัน แต่ยังสูงอยู่นะครับ อังกฤษครับดีขึ้นมากครับ เหลือเพียง 1,000 คนต่อ 1 วันเท่านั้นนะครับ ส่วนยุโรปตะวันออกครับ รัสเซียลดลงเรื่อยๆ ส่วนยุโรปตะวันออกอื่นนะครับ โปแลนด์นะครับ ฮังการียังมีการระบาดเพิ่มขึ้นอยู่ครับนะครับ ในเอเชียตะวันออกนะครับ ญี่ปุ่นครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นระดับ 3,000 คนต่อวัน เกาหลีใต้ก็คงระดับ 600 คนต่อวันนะครับ ฮ่องกงดีขึ้นครับ ขาลงครับเหลือเพียง 13 คนเท่านั้นนะครับ ในอาเซียนครับ อินโดนีเซีย มาเลเซีย เมียนมาดีขึ้นครับ สิ่งที่ประเทศที่ยังไม่ดีขึ้นคือฟิลิปปินส์เพิ่มเป็น 11,000 คนต่อวันนะครับ ส่วนออสเตรเลียครับคุมได้เป็นอย่างดี นิวซีแลนด์ก็คุมได้ครับ มีการระบาดต่ำๆเท่านั้น มาดูครับ ข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ จากเหตุการณ์ที่หัวหน้า CDC ของจีนครับ จอร์จ ฟูเกานะครับ ได้พูดในที่ประชุมที่เมืองเชิงดูนะครับว่า Sinovac มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคต่ำ แต่สามารถแก้ไขได้ครับ แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าจีนยอมรับว่าวัคซีน Sinovac เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพต่ำครับ ติดตามกันต่อไปครับ ต่อไปนะครับ จะเห็นว่าวันนี้ครับทั้งโลก มีการติดเชื้อด้วย COVID-19 นะครับ เป็นจำนวนถึงทั้งโลกนะครับ 136 ล้าน6แสนกว่าคน ตายไปแล้ว2ล้าน9แสนกว่าคนครับ วันนี้ครับการแพร่ระบาดกลับเพิ่มมากขึ้น ส่วนการตายก็เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ ทีนี้มาดูนะครับ การระบาดของโรคนะครับ มาดูในแผนที่สีแดงครับ เป็นการแสดงจำนวนผู้ป่วยในแต่ละพื้นที่นะครับ นั่นก็หมายความว่า เป็นการสะสมผู้ป่วยตั้งแต่เริ่มเป็นจนถึงวันนี้นะครับ จะเห็นว่าในแผนที่นี้นะครับ ส่วนที่เป็นสีแดงเข้ม มีการสะสมผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก สีแดงอ่อนน้อยลงครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีปเป็นสีแดงเข้มมีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากยุโรปเช่นเดียวกันครับมีสีแดงเข้มมีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากส่วนเอเชียครับมีสีแดงเข้มบางประเทศแอฟริกาก็คล้ายๆกับเอเชียส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับไม่มีสีแดงเข้มเลยนะครับมาดูกันต่อครับมาดูอีกภาพหนึ่งครับ ความรุนแรงในการระบาดแต่ละวันของแต่ละประเทศนะครับมาดูในแผนที่สีเหลืองครับเป็นการแสดงการแพร่ระบาดในแต่ละวัน ต่อประชากร 100,000 คนนะครับก็จะเห็นชัดเจนครับว่าประเทศสหรัฐอเมริกาครับเดิมมีสีแดงเข้มวันนี้เปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับแสดงว่าดีขึ้น ส่วนยุโรปครับเป็นภาพรวมนะครับมีทั้งสีแดงเข้มเช่นในยุโรปตะวันออกนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วยุโรปจะมีสีแดงกับสีส้มนะครับ ส่วนเอเชียครับส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองจะมีสีส้มเพียงเล็กน้อยคล้ายๆกับแอฟริกานะครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนมาดูอีกที่นึงครับในลาตินอเมริกา มีหลายแบบครับมีทั้งสีแดงเข้มสีส้มสีแดงและสีเหลืองเพราะฉะนั้นลาตินอเมริกามีทั้งการระบาดรุนแรงระบาดปานกลางและระบาดน้อยนะครับ ในครั้งนี้ครับมีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่ม 632,000 คนต่อวันครับนับว่าลดลงจากเมื่อวานนี้นะครับซึ่งประมาณ 700,000 คนนะครับมาดูต่อครับมาดู 10 ประเทศแรกที่มีผู้ป่วยติดเชื้อนี้เป็นจำนวนมากนะครับอันดับที่1ครับสหรัฐอเมริกามีคนติดเชื้อนี้แล้ว 13,900,000 คนอันดับ2อินเดียครับ13 ล้าน 5 แสนคนอันดับ3บราซิลครับ13 ล้าน4แสนคนอันดับ4ฝรั่งเศสครับ5ล้านกว่าคนอันดับ5รัสเซียครับ4ล้าน6แสนคนอันดับ6อังกฤษครับ4ล้าน3แสนคนอันดับ7ตุรกีครับ3ล้าน8แสนคนอันดับ8อิตาลีครับ3ล้าน7แสนคนอันดับ9สเปนครับ3ล้าน3แสนคนอันดับที่10ครับเยอรมนีครับ3ล้านคนนะครับทีนี้ครับมาดูอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่แสดงการแพร่ระบาดความรุนแรงในการแพร่ระบาดแต่ละวัน ของแต่ละประเทศนะครับเพราะฉะนั้นภาพนี้จะแตกต่างจากภาพที่แล้วมาดูครับอันดับที่1นะครับที่มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงคืออินเดียครับ อินเดียเป็นอันดับ2ของโลกที่มีคนติดเชื้อนี้มากแต่วันนี้อินเดียครับแพร่ระบาดอย่างรุนแรงมากมายวันนี้มีการแพร่ระบาดถึง 169,000 กว่าคนใน1วันนะครับ ทำให้ทำลายสถิติจากสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งทำให้การตกไปอยู่อันดับ3นะครับมาดูต่อครับ อันดับที่2นะครับในการมีแพร่ระบาดอย่างรุนแรงเปลี่ยนแล้วนะครับ จากบราซิลหรือสหรัฐอเมริกามาเป็นตุรกีครับ ตุรกีกลับมีการแพร่ระบาดถึง 50,000 คนต่อ 1 วันครับนับว่ารุนแรงมากนะครับอันดับที่3ครับสหรัฐอเมริกาตกอยู่อันดับ3ครับมีการแพร่ระบาดต่อ1วันคือ 47,000 กว่าคนใน1วันครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับภาพรวมของสหรัฐอเมริกาดีขึ้นกว่าเดิมนะครับรัฐที่มีการแพร่ระบาดมากๆลดลงครับไม่ว่าจะเป็นรัฐเท็กซัสฟลอริดานิวยอร์กนะครับลดลงบ้างต้องติดตามกันต่อครับอันดับที่4ครับ ที่มีการแพร่ระบาดรุนแรงในแต่ละวันคือบราซิลครับเที่ยวนี้มีการแพร่ระบาดถึง 37,000 คนใน1วันครับหล่นลงมาเป็นอันดับที่4นะครับเดิมครองอันดับที่2ตลอดมาดูกันต่อครับอันดับที่5ฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสก็ยังไม่ลด นะครับยังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงวันนี้คือ 34,000 คนต่อ1วันครับ อันดับที่6ครับโปแลนด์ครับเป็นยุโรปตะวันออกนะครับจะมีการแพร่ระบาดรุนแรงครับวันนี้ 21,000 คนต่อ1วันอันดับที่7ครับอิหร่านกลับมีการระบาดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเที่ยวนี้ระบาดถึง 21,000 คนต่อ1วันครับอันดับที่8ครับโคลัมเบียครับโคลัมเบียยังไม่รุนแรงนักนะครับค่อยๆลงค่อยๆขึ้นนะครับวันนี้มีการแพร่ระบาด 17,000 คนต่อ1วันครับอันดับที่9เยอรมนีครับ เริ่มมีการแพร่ระบาดขึ้นมานะครับวันนี้ 16,000 คนต่อ1วันครับอันดับที่10ครับอิตาลีลงมาแล้วนะครับเดิมก็ระบาดมากกว่านี้วันนี้ลงมาเหลือ 15,000 คนต่อ1วันครับส่วนอังกฤษครับไม่ติดอันดับการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงเลยวันนี้เหลือเพียง 1,000 คนต่อ1วันเท่านั้นครับนะครับมาดูต่อครับมาดูจะเห็นว่าการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในตอน1วันนะครับขณะนี้มีทั่วโลกครับ มีทั้งอเมริกาสหรัฐอเมริกานะครับ ในเอเชียมีทั้งอินเดีย อิหร่านนะครับ ในยุโรปก็มีทั้งยุโรปตะวันตกยุโรปตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นมาดูครับมาดูยุโรปนะครับในยุโรปมาดู7อันดับแรกครับที่มีการแพร่ระบาด6อันดับแรกที่มีการแพร่ระบาด มากมีผู้ติดเชื้อมากนะครับอันดับที่1ฝรั่งเศสครับอันดับที่2รัสเซีย3อังกฤษ4อิตาลี5สเปน6เยอรมนีครับมาดูต่อนะครับมาดูอีกภาพหนึ่งในภาพที่มีการแพร่ระบาดต่อ1วันที่รุนแรงที่สุดในฝรั่งเศสนะครับ อันดับที่1ครับคือฝรั่งเศสเป็นยุโรปตะวันตกที่รุนแรงมากครับมีการแพร่ระบาดถึง 34,000 คนต่อ1วัน อันดับ2ครับเป็นยุโรปตะวันออกครับคือโปแลนด์ครับจะมีการแพร่ระบาดรุนแรงนะครับ 21,000 คนต่อ1วันครับอันดับที่3ครับ เยอรมนีครับเยอรมนีขณะนี้มีการแพร่ระบาดเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ 16,000 คนต่อ1วันครับ4อิตาลีครับลงมาแล้วเหลือเพียง 15,000 คน5ครับยูเครนยุโรปตะวันออกครับมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ 12,000 คนต่อ1วันครับอันดับที่6รัสเซียครับรัสเซียมีการติดเชื้อเป็นอันดับ2ของยุโรปแต่การแพร่ระบาดหล่นลงมาที่อันดับ6เพราะฉะนั้นรัสเซียวันนี้ครับดีขึ้นครับเหลือเพียง 8,000 คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับส่วนอังกฤษไม่ต้องพูดถึงครับดีมากๆครับเหลือเพียง 1,000 คนต่อ1วันเท่านั้นเองนะครับทีนี้มาดูต่อครับมาดูในเอเชียนะครับเริ่มจากอิสราเอลก่อนนะครับอิสราเอลเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จมาก เพราะว่า มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงจนทั้งถึงล็อกดาวน์เป็นเวลานาน แล้วก็ต้องฉีดวัคซีนประชากรเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ภาพของอิสราเอลดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับมาดูครับว่าวันนี้อิสราเอล มีการแพร่ระบาดเหลือเท่าไหร่นะครับวันนี้อิสราเอลจากเดิมที่มีการแพร่ระบาดต่อ1วันเป็นหมื่นคนวันนี้เหลือเพียง122คนเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทั้งโลกมีดีอยู่2ประเทศครับที่ประสบความสำเร็จในการใช้วัคซีนฉีดแล้วลงมานะครับคืออังกฤษกับอิสราเอลชัดเจนนะครับมาดูต่อไปครับ จีนครับ จีนวันนี้มีการแพร่ระบาดเหลือเพียง10คนเท่านั้น จีนยังฉีดไม่ครบนะครับยังฉีดไม่ได้ไม่เท่าไหร่ นะครับแต่ว่าจีนคุมการระบาดได้เป็นอย่างดีครับมาดูต่อครับ ส่วนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงครับวันนี้การแพร่ระบาดของญี่ปุ่นกลับเพิ่มมากขึ้นนะครับกลับมีการเพิ่มระบาดวันนี้ครับเป็นจำนวน 3,600 คนต่อ1วันครับ นะครับส่วนเกาหลีใต้ครับคงระดับเดิมนะครับมีการแพร่ระบาดประมาณ600คนต่อ1วันนับว่ายังสูงอยู่นะครับส่วนฮ่องกงครับขาลงครับเหลือเพียง13คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับส่วนอาเซียนครับอาเซียนเวลานี้นะครับคุมได้เป็นอย่างดียกเว้นฟิลิปปินส์ครับกับกัมพูชานะครับ วันนี้ครับอินโดนีเซียการแพร่ระบาดจากเดิม 10,000 ลงมาเหลือเพียง 4,000 คนครับส่วนฟิลิปปินส์ครับเดิมแค่ระดับ 1,000 คนวันนี้เพิ่มเป็น 11,000 คนครับ เมียนมาครับ ตัวเลขก็ลงมาแล้วเหลือ4คนเท่านั้นนะครับมาเลเซียครับคงระดับเดิมประมาณ 1,000 ต้นๆวันนี้ 1,700 คนครับนะครับส่วนสิงคโปร์คุมได้เป็นอย่างดีครับประเทศไทยกำลังเจอวิกฤตนะครับกำลังควบคุมครับส่วนเวียดนามครับคุมได้ดีครับเหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับออสเตรเลียครับ การแพร่ระบาดลดลงครับเหลือเพียง6คนเท่านั้นส่วนนิวซีแลนด์ครับคุมได้เป็นอย่างดีครับวันนี้เหลือเพียง3คนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมในเอเชียส่วนใหญ่ดีครับยกเว้นอินเดียฟิลิปปินส์อาจจะมีประเทศเล็กๆเช่นกัมพูชาอิหร่านนะครับต่อไปครับ ข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับคือข่าวที่ หัวหน้า CDC จีนครับ จอร์จฟูเกานะครับได้ไปพูดในที่ประชุมเมืองเชิงดูนะครับว่า Sinovac มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคต่ำสามารถแก้ไขได้ซึ่งอันนี้ไม่ได้หมายความว่าจีนยอมรับว่าวัคซีน Sinovac เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพต่ำนะครับเหตุการณ์นี้ครับจึงเป็นข่าวดังทั่วโลกว่าจีนยอมรับในความไม่ประสบความสำเร็จนะครับสื่อต่างๆทั่วโลกได้ประโคมข่าวนี้ครับซึ่งไม่เคยมีใครสารภาพเช่นนี้มาก่อนนะครับพร้อมกันผอ. CDC จีนก็ได้ชื่นชมความสำเร็จของ mRNA วัคซีนนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ได้ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็มีบริษัท Pfizer กับ Moderna ใช้เทคโนโลยีนี้นะครับเทคโนโลยี ของจีนครับทำจากเชื้อตายนะครับ ทำให้มีภูมิต้านทานสู้ mRNA ไม่ได้นะครับเพราะว่าการทำให้เชื้อตายทำให้มีประสิทธิภาพในการสร้างภูมิต้านทานต่ำลงครับนะครับจีน Sinovac ไซโนฟาร์มก็ใช้วิธีเทคโนโลยีนี้นะครับ ที่จริงนะครับหัวหน้า CDC ท่านนี้ต้องการจะพูดในที่ประชุมครับและเสนอผลงานว่าวัคซีน ของจีนนี้เนี่ย เป็นอย่างไรนะครับและยุทธศาสตร์การสร้างภูมิคุ้มกันของจีนเป็นอย่างไรครับเขาต้องการเสนอหนทางการแก้ไขของวัคซีนในปัจจุบันที่มีประสิทธิภาพไม่สูงนักนะครับให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกได้พิจารณาเขาจึงกล่าวถึงประสิทธิภาพของวัคซีนทั้งโลกไม่ได้หมายความถึงเฉพาะวัคซีนของจีนครับ แต่ทำให้ คนไปตีความว่าวัคซีน Sinovac ของจีนมีประสิทธิภาพต่ำนะครับซึ่งไม่ใช่เช่นนั้นนะครับจากผลการทดสอบการวิจัยนะครับในเฟส 3 ในมนุษย์ที่มีการทำในหลายพื้นที่ของการระบาดของ โคโรนาไวรัสตัวนี้คือ COVID-19 นะครับก็พบว่าวัคซีนของ Sinovac ครับมีการทดสอบการวิจัยใน3ประเทศครับซึ่งผลออกมาไม่เหมือนกันในตุรกีได้ผลโดยรวม 83.5% นะครับในบราซิลมากกว่า 50% เพียงเล็กน้อยส่วนในอินโดนีเซีย 65.3% ครับเป็นภาพรวมนะครับผลในเฟส 3 ออกมาไม่เหมือนกันครับ ซึ่งเกิดจากหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการไม่ว่าจะเป็นประชากรรวมทั้งเชื้อแต่ละแห่งไม่เหมือนกันบางประเทศมีการดื้อยาเช่นที่บราซิลครับนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือจีนไม่ได้ตีพิมพ์ในวารสารที่ให้ผู้เชี่ยวชาญได้แสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมานะครับทั้งหมดนี้ครับทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมในการป้องกันของวัคซีนของจีนตัวนี้ มีประสิทธิภาพ ที่บราซิลพบว่ามากกว่า 50% เพียงเล็กน้อยจึงเอาภาพนี้มาแสดงนะครับแต่จริงๆแล้วการป้องกัน ในวัคซีนตัวนี้นะครับสามารถจะป้องกันไม่ให้มีอาการรุนแรงหรือการเสียชีวิตได้มีประสิทธิภาพเป็นอย่างดีครับเกือบ 100% นะครับ เขาจึงเสนอวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพของวัคซีนครับโดยการทำยังไงบ้างครับ 1. เพิ่มขนาดของวัคซีนหรือ 2. เพิ่มจำนวนการฉีดวัคซีนเป็นเข็มที่3นะครับหรือ 3. เพิ่มระยะห่างของฉีดวัคซีนเข็มที่2ห่างออกไปอีกนะครับหรือวิธีที่4ครับเพิ่มให้มีการ booster dose โดยใช้วัคซีนต่างชนิดกันนะครับพบว่าครับ วัคซีนจีนชนิดหนึ่งของไซโนฟาร์มที่ใช้ใน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE นะครับบางคนจำเป็นต้องฉีดเข็มที่3เพราะว่าภูมิต้านทานขึ้นไม่สูงพอครับอันนี้จึงเป็นตัวอย่างครับที่แสดงให้เห็นว่า งานนี้เป็นงานที่เข้าใจผิดกันนะครับวัคซีน Sinovac ของจีนจะมีประสิทธิภาพดีในการป้องกันการเสียชีวิตและการมีอาการมากครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี